สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โมมา มาสวนนะคะ สวนของพี่สาวเนาะ เดี๋ยวโมจะพามาดูต้นกวางตุ้งค่ะ เป็นกวางตุ้งดอกนะคะ แต่ว่าเขากำลังจะเริ่มออกดอกค่ะ งามมากเลย ไปชมกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน อืม มีที่มันขึ้นไม่เสมอก็มีนะคะ เดี๋ยวให้ดูกำลังออกดอกปริมๆ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ตัดได้แล้วนะคะเนี่ย นี่อ่ะ ดอกเขาเริ่มออกมาแล้ว อืม ต้นหน้าแกงมากเลยอ่ะ อวบๆ นี่ของญาติๆกันอีกแปลงหนึ่งเขาตัดได้แล้วนะคะ มันออกดอกเหลืองแล้วเนาะ อืม ต้นอวบๆเลยค่ะ อืม ดูต้นสิคะ ต้นงามมากเลยเนี่ย หน้าแกงส้มมากเลย ต้มจับฉ่ายเนาะ ต้นอวบๆแบบนี้ เยอะอยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยวพอออกดอกแล้วนะคะ เหลืองอร่ามเต็มนี่เลย โอ้โห งามมากๆเลยค่ะ เขาก็จะให้น้ำแบบสปริงเกอร์แบบนี้นะคะ หัวสปริงเกอร์เนาะ ส่วนตรงนี้เป็นกระเจี๊ยบนะคะ ใบจุดหมดแล้วเนาะ แต่ก็ยังพอมีลูกให้เก็บอยู่นะคะ นี่ค่ะ แตก ออกลูกตรงปลายลูกเล็กๆ อ่อนๆเลยค่ะ อืม เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนตรงนี้เป็นแปลงกะเพรานะคะ พี่เขาไม่ได้ทำหญ้าเนาะ มีทั้งกะเพราแดงแล้วก็กะเพราขาวนะคะ ปนกันไป นี่นะคะ เป็นกะเพราแดงเนาะ แบบนี้หอมนะคะ จะหอมกว่ากะเพราขาวเนาะ แต่ถ้าเป็นร้านอาหารเขาก็จะนิยมเป็นกะเพราขาวมากกว่านะคะ แต่ถ้าเป็นตามบ้านเราเรากินกะเพราแดงแบบนี้เนาะ นี่ สองร่อง นี่ถ้าตัดแต่งกิ่งดีๆก็ให้มันแตกใหม่ก็ขายได้เยอะอยู่นะคะ นี่มะแว้งขมนะคะ เต็มต้นเลย หมูกินไม่เป็นอะ ดกมากเลย พี่ยองขับไปทำอะไรกินมะแว้งขมเนี่ย เต็มเลย พอมันออกสีแดงสีส้มปนกันอย่างนี้สวยดีนะ นี่ค่ะ นี่เป็น ลูกมะอึกนะคะ เดี๋ยวนี้หากินยากแล้วนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีนะคะ เขาเอาไปตำน้ำพริกกะปิอร่อยมากเลยนะคะ แต่มันเป็นขนอะ นี่นะคะ ดกมาก มะอึก นี่ เหลืองอ่อย เต็มเลย ขูดขูดเอาขนมันออกแล้วก็เอาลูกมันตำใส่น้ำพริกกะปิเนาะ ที่เคยกินนะคะ ไม่รู้ว่าเอาไปทำอย่างอื่นได้หรือเปล่านะคะ เยอะมากเลย